สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับมาพูดถึงลำโพง Audio Pro ครับผมได้รับมา 2 รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกเนี่ยก็คือที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะก็คือตัวของ BT5 นะครับหน้าตาเนี่ยพอดูแล้วเนี่ยถ้าใครที่เคยดูตอนที่ผมทำรีวิวตัวของ T3 Plus ตัว Audio Pro T3 Plus ตัวนั้นเนี่ยอาจจะสงสัยว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะครับจริงๆเนี่ยมันมีรายละเอียดแตกต่างกันแต่เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในตัวนั้นนะวันนี้ที่อยากมาพูดถึงนะครับในวิดีโอนี้เนี่ยก็คือตัวของ P5 นะครับตัวของ P5 ตัวนี้นะเป็นลำโพงที่เป็นลักษณะที่เป็นตัว portable เราสามารถเคลื่อนย้ายไปมาหยิบไปมาได้สะดวกนะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวตรงนี้ เดี๋ยวมาว่ากันว่าตัวของ P5 เนี่ยหลังจากที่ผมได้ลองใช้งานมาแล้วโอ้หลายอาทิตย์แล้วนะก็เดี๋ยวมาบอกเล่าก็สิว่ามันเป็นไงบ้างครับว่ากันครับ สำหรับลำโพง Audio Pro P5 นะครับก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าเป็นกลุ่มลำโพง Portable ที่มันมีแบตเตอรี่ในตัวเราสามารถเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ตอนที่เราจะฟังเพลงแบบนี้นะครับสิ่งที่ผมชอบในเบื้องต้นสำหรับลำโพงตัวนี้นะก็คือมันเป็นการออกแบบที่เป็นลักษณะแบบหน้ากว้างแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเหมือนแก้ pain point ของกลุ่มลำโพงที่เป็น Portable ที่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเล็ก แล้วก็ตรงหน้าของตัวหน้าลำโพงเนี่ยมันจะแคบเพราะฉะนั้นเสียงมันจะไม่ได้กว้างออกไปตัวเนี้ยด้วยความพอเป็นลำโพงหน้ากว้างเนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างกระจายออกไปแบบลักษณะทิศทางที่มันแบบดูเหมือนตัวใหญ่กว่าตัวเครื่องอะไรแบบนี้ครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบถัดมานะครับด้วยความที่ดีไซน์เนี่ยแม้ว่าจะดูเรียบๆนะตรงนี้เบื้องต้นเนี่ยก็คือให้วางลักษณะที่เป็นวางตั้งแบบนี้ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเราสามารถวางนอนแบบนี้ก็ได้ ซึ่งก็แล้วแต่ชอบว่าเราอยากให้ตอนนั้นเนี่ยเสียงมันพุ่งมาหาเราเราก็วางตั้ง หรือเราจะให้เสียงเนี่ยมันดูลอยๆขึ้นไปด้านบนเราก็วางนอนได้เลยตรงนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับสำหรับส่วนตัวผมเท่าที่ผมใช้งานมาระยะหนึ่ง ผมโอ้ใช้ทั้งสองแบบถ้าอยู่ในห้องนอนผมก็วางให้มันนอนแบบนี้อยู่ตรงแบบโต๊ะอะไรแบบนี้ก็ให้เสียงมันลอยๆขึ้นไปนะครับตรงนั้น ส่วนถ้าตอนที่เป็นทำกับข้าวช่วงนี้หลายคนก็อยู่ในบ้านอยู่แล้วอยู่ในห้องเนี่ยก็ต้องมีจังหวะทำกับข้าวกันบ้างแหละถ้าเป็นจังหวะนั้นเนี่ยผมก็วางตั้งให้เสียงมันปะทะก็บางทีก็เต้นไปด้วยอะไรแบบนี้ตอนทำกับข้าวก็เพลินๆดีนะครับตรงนั้นด้านคุณสมบัติของตัว P5 ตัวนี้นะครับเป็น Bluetooth 5.0 นะครับแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่อันนี้ก็สำคัญตอนที่ผมอ่านเนี่ยก็โอเคเห็นแล้วล่ะก็มันนึกดูว่าแบบเฮ้ยมันจะมีใครเปิด 100% เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งตามเทคนิคของเขาเนี่ยตามที่เป็น spec sheet ของเขาเนี่ย ถ้าชาร์จแบตเตอรี่ 100%เนี่ยแล้วเปิดเสียงที่ระดับ 100%ด้วยเนี่ยจะสามารถใช้งานได้สูงสุดต่อเนื่องที่ 4 ชั่วโมงครับ แต่กลับกันเนี่ยถ้าเราเปิดระดับเสียงที่ 50%จะสามารถใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุดประมาณ 18 ชั่วโมงคำถามผุดมาในหัวทันทีตอนที่ผมเห็นตรงข้างกล่องตรงนี้นะว่าแบบเขาบอกมาแบบนี้ ซึ่งก็โอเคเขาดูแบบ sincere แบบดูแบบจริงใจดีว่าบอกมาทั้ง 2 แบบเลยทั้งแบบ 50%แล้วก็ 100%ซึ่งส่วนใหญ่จะไม่มีใครมาบอกนะครับว่าแบบถ้าเปิด 100%เราจะได้เท่าไหร่ เพราะว่าการเปิดที่ระดับเสียง 100%อ่ะผมว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะมีใครเปิดต่อเนื่องแบบ 100%ได้แต่คือเขาก็บอกมาด้วยตรงนั้น ส่วนตัวผมจากที่ผมได้ใช้งานนะครับ ระดับเสียงที่ผมเปิดอยู่ทั่วๆไปเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก 40 ประมาณ 40-50%นี่แหละ ก็ใช้งานทั่วไป ยกเว้นว่าตอนที่ทำ test เรื่องเสียงของตัว P5 เนี่ยที่ทุกคนกำลังจะได้ยินเนี่ยอันนั้นผมจะเปิดอยู่ที่ประมาณสัก 60% 60-70% นะครับเพื่อให้ ผมได้ยินเรื่องกำลังขับต่างๆของเขาได้เต็มที่ผมเลยเปิดในระดับที่สูงๆหน่อยตรงนั้น แต่ถ้าทั่วๆไปเนี่ยก็เปิดอยู่เนี่ย 40-50% อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของเขานะครับตรงนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเชื่อมต่อตัวลำโพงรุ่นเดียวกันเนี่ยเป็น 2 ตัวเป็นลักษณะสเตอริโอซ้ายขวาได้ด้วยตรงนี้ก็เผื่อใครแบบอยากได้ 2 ตัวเนี่ยก็แล้วแบบบางวันอยากจะเปิดเป็นแบบ ซ้ายขวาสเตอริโอหรืออยู่คนละห้องอะไรแบบนี้ที่ระยะในช่วง range ของบลูทูธแบบนี้ก็สามารถทำได้ให้มันลิงก์กันได้นะครับตรงนี้อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของตัว Audio Pro P5 ครับส่วนเรื่องปุ่มต่างๆบนตัวเครื่องตรงนี้ไม่ได้มีความแบบหวือหวาอะไรนะครับก็จะเป็นดีไซน์แบบเรียบๆนะครับแล้วก็ปุ่มกดก็จะเป็นปุ่ม power ปุ่ม Play Pause นะครับแล้วก็ตัวปุ่มปรับระดับเสียงนะครับทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องเสียงของตัว Audio Pro P5 ตัวนี้นะครับลองฟังเสียงกันดูครับว่าเรื่องเสียงของตัว P5 เป็นไงบ้างครับ
My world has come together, and maybe I just wanna let it shine. There is no good or better. I think tonight I'm gonna make it mine. I stepped out, stepping on next. Lil baddie, cashing big checks. I bought the whole block out, now that's a big flex. Peeping out my Uber window, like what's next? I got new levels and new.
เป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องเสียงของตัว Audio Pro P5 นะครับอย่างที่ได้ยินกันไปเนี่ยสำหรับผมเองที่เป็นคนทำ test นะอันดับแรกเลยที่ผมรู้สึกกับตัวนี้นะก็คือเสียงค่อนข้างใหญ่ เสียงมันจะไม่ได้เล็กเหมือนกับความเป็นแบบที่เขาพิกัดของมันเนี่ยคือลำโพง portable แต่คือผมว่าเสียงมันเกินความเป็น portable ไปแล้วตรงนั้นเสียงค่อนข้างใหญ่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกได้แล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ดูคุณผู้ฟังเนี่ยก็ คงจะได้ยินเหมือนผมนี่แหละก็คือเรื่องเสียงเบสเสียงต่ำที่มันทำได้กระแทกกระทันดีทีเดียวเพียงแต่ว่าความลูกใหญ่ของตัวเสียงเบสเสียงต่ำอันนี้ผมเตือนนิดนึงเผื่อนะครับใครที่ซื้อไปแล้วจะเอาไปเปิดแบบโหเพลงที่มันแบบหนักๆมากๆเนี่ยตรงเนี้ยเท่าที่ผมลองหลายๆแบบเนี่ยคือถ้าเจอเพลงหนักมากๆจริงๆเนี่ยแล้วแบบเสียงเบสมันลงไปดิ่งมากๆเนี่ยอันเนี้ยอาจจะเป็นไปได้ที่เสียงเบสเสียงต่ำเราจะรู้สึกว่ามันไปกลบเสียงอื่นแต่คือโดยรวมเนี่ยถ้าเราเปิดที่อยู่ประมาณสัก 60เนี่ยเปอร์เซ็นต์70%ประมาณเนี้ยอย่างที่เมื่อกี้พูดไปตั้งแต่ต้นครับว่าแบบโอกาสที่จะเปิดถึงระดับเสียงแบบโห 80% 100%เนี่ยยากมากครับอย่างตัวผมอยู่ในห้องครัวแบบนี้ผมเปิดที่ประมาณ 50%ครับซึ่งตรงนี้มันโอเคมากแต่ถ้าเปิดดังเกินไปเนี่ย แล้วแบบเจอเพลงหนักมากๆเนี่ยตรงเนี้ยเสียงเบสเสียงต่ำมันมีโอกาสที่แบบจะกลบเสียงอื่นอยู่บ้างนะครับตรงนั้นอันนี้ก็บอกเป็นข้อมูลให้ฟังนะครับทั้งหมดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมอยากสื่อสารนะครับว่าตัวของ Audio Pro P5 เนี่ยมันเป็นยังไงตอนใช้เนี่ย feeling มันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ได้มาเนี่ยความ portable ถ้าเราเข้าไปดูหน้าเว็บ Audio Pro เนี่ยเราจะเห็นว่าเขา present ออกมาเนี่ยว่าแบบเฮ้ยมันเป็นช่วง summer ของที่ ต่างประเทศนะที่ยุโรปอะไรแบบนี้มันก็จะแบบเป็นกิจกรรม outdoor เนี่ยทีนี้ผมก็เลยมาตีความหมายว่าความ portable เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องเอาออกไปแบบโหพกไปไหนตอนไหนอย่างเดียวความ portable เนี่ยมันอยู่ในห้องของเราอยู่ในบ้านของเราก็ได้เราอยู่ที่ห้องนอนแล้วพอตื่นมาเราหยิบลำโพงเนี่ยมาวางไว้ตรงโต๊ะทำงานตอนทำกับข้าวตอนดื่มกาแฟอะไรแบบนี้ผมเอามาตั้งไว้แบบนี้จริงๆตอนที่ผมลองซึ่งเวลาผมลอง Product อะไรก็ตามเนี่ยผมต้องอินกับมันก่อนผมถึงจะพูดได้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะครับอย่างตัวเนี้ยผมก็ใช้งานมันอยู่ระยะหนึ่งจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคผมพร้อมที่จะพูดถึงมันแล้วผมใช้แบบไหนอะไรยังไงเนี่ยก็เป็นอย่างที่ผม present ให้ทุกคนได้เห็นได้ดูกันนะครับสำหรับผมตอนนี้กับตัวของ Audio Pro P5 เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยเราไปพบกับตัวของ Audio Pro BT5 นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบความเป็นไม้ๆของเขาอะก็เดี๋ยวติดตามกันด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ